สวัสดีวัยรุ่น FC Mobile ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาจัด tier list นักเตะกิจกัปตันนะครับสัปดาห์ที่ หนึ่ง และสัปดาห์ที่ สอง นะครับ ซึ่งผมจะยกมาแค่ตัว ร้อยเก้า ขึ้นมานะครับ ตัวส่วนตัว ร้อยแปด อ่ะผมแนะนำได้เลยว่าเอาไปแลกแต้มเลยนะครับ ถ้าเปิดได้เอาไปแลกแต้มเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีตัวน่าสนใจนะสำหรับ ร้อยแปด ผมก็เอาเป็นตัว หนึ่งร้อยเก้า มานะครับผม ส่วนในพวกตัวสุดยอดกัปตันผมก็ไม่ได้เอามาจัดนะครับ เพราะว่าอันนั้นมันเป็นตัวที่แบบว่าแลกแต้มแล้วแบบว่าใช้แต้มสูงมากๆนะ อันนี้ก็จะเป็นแต้มสูงสุดก็อยู่ที่ พันห้าร้อย แต้มนะครับ ก็จะเป็นพวกแกเรตบงแกเรตเบลอะไรเงี้ยครับ แต่จะเป็น over หนึ่งร้อยเก้า ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับผม ก็สำหรับ tier list ของผมนะครับ ผมก็จะมีอันแรกนะครับ ก็จะเป็นเก่งมากนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวนักเตะที่เก่งมากๆ แล้วก็จะเป็นตัว meta นะ เดี๋ยวอธิบายให้ทุกคนเข้าใจกันก่อน อันที่สองก็จะเป็นเก่งครับ อันที่สามก็เล่นได้ อันที่สี่พอใช้ส่วนไอเนี้ยเปิดได้ก็แลกแต้มไปเลย คือตัวที่เปิดได้แล้วก็เอาไปแลกแต้มเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้เล่นหรอกนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่สัปดาห์แรกครับ สัปดาห์แรกเราก็จะมี เดียโก้ฟอรันนะครับผมสำหรับฟอรันตัวนี้นะ over ร้อยสิบเอ็ด แต่ work rate มันค่อนข้างที่จะแปลกๆหน่อยครับ มันเป็น work rate สูงๆนะ ผมก็จะให้เป็นอยู่ในเกณฑ์เก่งแล้วกันนะครับผมสำหรับฟอรันตัวนี้นะครับผม ตัวที่สองครับวาลเวเด้ตัวนี้นะวาลเวเด้ตัวนี้ก็ work rate สูงๆนะ แล้วมา ซี เอ็ม จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดวาลเวเด้มาสี่ดาวผมว่าจะน่าเล่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็น่าเล่นนะ แต่ติดที่ว่ามันมา skill move สามดาวนะครับสำหรับวาลเวเด้ตัวนี้ผมก็ให้อยู่ในเกณฑ์เก่งแล้วกันนะครับผมส่วนตัวต่อมาครับ ตัวนี้จะเป็นตัว pass นะครับผมก็มาตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยนะครับสำหรับแฮมสลิกนะครับผมก็ตัวนี้มา over หนึ่งร้อยสิบ สองเท้าด้วยครับ เท้าซ้ายห้า เท้าขวาห้านะครับผม ตัวนี้ผมก็ให้เป็นเก่งมากนะสำหรับ ซี เอ็ม นะ ตัวนี้ได้ความคล่องด้วย แล้วก็เรียกว่าได้สองเท้าด้วยนะครับสำหรับแฮมซิกตัวเติม pass นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวต่อมาครับสำหรับโอเดกาครับ ตัวนี้แฟนคลับอาร์เซนอลนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ก็เล่นได้นะครับ ผมก็ให้อยู่ในเกณฑ์เล่นได้แล้วกัน ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเก่งนะครับผม ก็ถือว่าใน meta ตอนนี้ผมว่าโอเดกาดก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับผม ตัวต่อมาครับ over หนึ่งร้อยสิบครับสำหรับเดิร์กเขาครับแฟนลิเวอร์พูลตัวนี้ติดอีกอย่างเดียวอีกแล้วครับ มัน skill move สามดาวนะ มาตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู แล้ว skill move สามดาวก็จะเล่นมันจะเล่นค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดเป็น อาร์ ดับเบิลยู แล้ว skill move สามดาว ต้องใช้ skill play พอสมควรนะครับสำหรับเดิร์กเขานะ แต่ตัวเนี้ยผมให้เป็นเก่งนะครับผม แต่ติดแค่ skill move สามดาวนะ ส่วนตัวต่อมาครับ ผู้รักษาประตูจากทีมอะไรก็ไม่รู้นะ ผมคิดว่าเอาไปแลกแต้มเลยแล้วกัน สำหรับตัวต่อมาครับตัวสุดท้าย over หนึ่งร้อยเก้า สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ โลคาเทลลี่นะครับตัวนี้มาตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ตัวเนี้ยผมให้เป็นเพชรในตมนะครับสำหรับ โลคาลินี่โลคาเทลลี่เนี่ยนะครับผม ก็เรียกว่าเพชรในตมอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ก็เล่นได้นะอยู่ในเกณฑ์เล่นได้พอๆกับทางด้านของ โอเดกาดนะครับผมสำหรับโลคาเทลลี่นะครับผมก็ให้เป็น อยู่ในเกณฑ์เล่นได้แล้วกันนะครับผมตัวนี้ก็เป็นผมสำหรับผมคิดว่าเพชรในตมนะ work rate สวยด้วยนะ work rate สูงกลางนะครับผมเอาละครับและต่อมาครับจะเป็นสัปดาห์ที่สองของกิจกัปตันนะครับผมตัวแรกครับตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ในแลกเปลี่ยนในหน้ารางวัลนะครับผมสำหรับชาบี้ตัวนี้ผมแนะนำให้เป็น ท่าแรกมันใช้อะไรเยอะเกินไปนะครับตัวนี้เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ ผมให้อยู่ในเกณฑ์เล่นได้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมเคยเล่นชาบี้ร่างเก่าๆแล้วรู้สึกว่ามันตัวเล็กและมันช้ามากนะครับผมมันดีแค่จ่ายบอลแต่ถ้าเกิดแลกตัวนี้จะเอาไว้เล่นเมเนก็เป็นตัวที่เก่งในเมเนนะ สำหรับผมคิดว่านะแต่ก็ยังไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนะครับก็ไม่ใช่ตัว meta เท่าไหร่สำหรับชาบี้ตัวนี้นะครับผมตัวต่อมาครับสำหรับแกเล็ตเบล หนึ่งพันห้าร้อย แต้มสัปดาห์ที่สองแกเล็ตเบลผมว่าหน้าแรกสุดละเพราะว่าเราไม่รู้ว่า patch หน้าเขาจะปรับมาให้ตัวนักเตะสูงวิ่งไวเหมือน patch ที่แล้วหรือเปล่านะครับผมก็ก็ต้องไปลุ้นกันเอานะครับเพราะว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะแต่แกเล็ตเบลผมก็ยังให้เป็นเก่งมากนะครับผมตัวนี้แลกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับผมสำหรับสัปดาห์ที่สองครับตัวต่อมาครับก็เป็นทางด้านของโอลิเวอร์คานครับ over หนึ่งร้อยสิบเอ็ดตัวนี้พออัพเต็มสามสิบค่าพลังค่อนข้างที่จะเวอร์นะขึ้นสองร้อย สองร้อยกว่าแทบแบบว่าแทบจะทุกอันนะ <laughs> แต่ว่าผมไม่เคยเจอนะยังไม่เคยเจอว่ามันเหนียวหรือเปล่าก็ผมให้เป็น เออเล่นได้แล้วกันเพราะว่าหนึ่งเลยคือมัน ด้วย meta ของผู้รักษาประตูมันคือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับสำหรับผมนะหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นนะแต่ตัวโอลิเวอร์คานมันสูงแค่หนึ่งร้อยเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเองใช่ปะเออผมไม่แม่นนะสำหรับเรื่องความสูงนะครับผม และตัวต่อมาครับสัปดาห์ที่สองครับ over หนึ่งร้อยสิบครับลิสเจมตัวนี้ก็ ผมให้อยู่ในเกณฑ์เล่นได้นะเพราะว่า work rate มันเป็นสูงกลางนะครับผมลุกสูงรับกลางนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะสำหรับลิสเจมนะครับผม และก็คิมมิดครับผมก็ให้มาในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะตัวนี้นะ over หนึ่งร้อยสิบนะผมก็ให้เป็นเล่นได้นะครับผมสำหรับคิมมิดนะส่วนตัวต่อมาครับ ซี เอ็ม เดยองตัวนี้อาจจะมีข้อเสียเรื่องเท้าซ้ายหน่อยก็ยังไม่ได้ปรับ เท้าซ้ายให้กับเดยองนะแต่ skill move สี่ดาวผมถือว่าให้เป็นเก่งนะครับสำหรับเดยองอยู่ในเกณฑ์เก่งนะครับสำหรับผมนะและกัปตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมสำหรับสัปดาห์ที่สองนะก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวตัวนี้ผมโอ้โหรูปร่างสูงใหญ่แล้วตัวนี้มาค่าพลังเกมรับสูงด้วยนะหนึ่งร้อยสามสิบผมให้เป็น อยู่ในเกณฑ์เก่งเลยละกันนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวนะครับผมตัวต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโอยานซาเบลนะตัวนี้ผมเอาเป็นเปิดได้แลกแต้มเลยแล้วครับ <laughs> เปิดได้แลกแต้มเลยนะครับสำหรับโอยาซาเบลนะและเปรกินี่ครับสำหรับกัปตันของโรม่าใช่ไหมตัวเนี้ยเปรกินี่ หนึ่งร้อยเก้าผมก็แลกแต้มนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าตัวต่อมาครับจอร์ลอตโบเว่น ตัวนี้มีความเร็วนะเอ่อส่วนสูง meta นะครับสำหรับจอร์ลอตโบเว่นนะตัวนี้ผมให้อยู่ในเกณฑ์พอใช้ค่อนๆไปเล่นได้นะครับผมประมาณนี้คือถ้าจะเล่นเปิดได้ก็สามารถเล่นได้นะแต่ถ้าใครจะเอาไปแลกแต้มก็ตามสบายนะครับผมแต่ผมให้เป็นค่อนๆประมาณนี้เลยกันเอาเป็นพอใช้แล้วกันสำหรับโบเว่นนะครับผมตัวสุดท้าย over หนึ่งร้อยเก้าครับกันเทอร์ แอล บี ตัวนี้ผมก็ แลกแต้มเลย นะครับผมสำหรับสัปดาห์ที่หนึ่งและสัปดาห์ที่สองของกิจกัปตันนะผมก็ยกมาแค่ตัว over หนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็เป็นตัว pass ตัวแลกเปลี่ยนนะครับตัว pass ก็จะเป็นแฮมซิกแล้วก็ตัวแลกเปลี่ยนจะเป็นชาบี้นะครับผมสัปดาห์แรกผมบอกเลยว่าเก็บแต้มไว้ก่อนดีกว่านะครับผม ผมว่าคนไม่ค่อยโฟกัสที่สัปดาห์สองสัปดาห์แรกผมว่าคนโฟกัสเก็บแต้ม สี่พัน แต้มนะแต่สำหรับผมรอดูระหว่างทางครับรอดูสัปดาห์ที่สองเอ้ยรอดูสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่ครับเผื่อมีตัวแบบว่าเราชอบนะครับสำหรับผมนะถ้าเกิดจะแลกหนึ่งตัวนะครับถ้าเอาแต้มไปแลก สี่พัน เลยนี่คือมันแต้มมันเหลือจะจัดแล้วนะคือทีมมัน full แล้วอะแต่ถ้าเป็นผมนะผมก็จะดูนะครับระหว่างทางนะครับก็จะเป็นสัปดาห์หนึ่ง สอง สาม สี่ถ้ามันมีตัวที่เราชอบแล้วก็เอาแต้มมาแลกพวกนี้ดีกว่าครับเพราะว่า สี่พัน แต้มผมว่าได้นักเตะพวกเนี้ยสองถึงสามตัวหรือสี่ตัวเลยนะครับผมสมมุติแลกเบลพันห้าใช่ไหมเราเก็บได้ทั้งหมดสี่สัปดาห์เราเก็บได้ สี่พัน แลกเบลไป พันห้าร้อย แล้วเหลือ สองพันห้าร้อย ฟอร์รัน หนึ่งพัน ได้สองตัวละได้แบ็คขวาแบบลิเจมเงี้ย สามตัวได้แม็กไกวสี่ตัวเลยนะผม ถ้าเกิดเอา สี่พัน มาแลกสี่ตัวเนี้ยได้เกือบหนึ่งทีมเลยนะสำหรับ คนที่จะเก็บแลก สี่พัน แต้มก็อยากให้เป็นแบบว่าทีมคุณฟูแล้วนะครับผม ก็ค่อยเอาไปแลกกันนะครับผม สำหรับ สี่พัน แต้มนะแต่ใครที่เป็นมือใหม่และเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้ไม่รู้ว่าช่องผมมือใหม่ดูเยอะหรือเปล่านะครับใครที่เป็นมือใหม่ผมก็แนะนำให้ดูระหว่างทางแล้วกันนะครับผมว่ามันมีตัวที่เราชอบหรือเปล่าเล่นตัวที่เราชอบครับมีความสุขที่สุดนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ tier list ตามสไตล์ของช่องเรานะครับผม ก็อาจจะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครไปบ้างก็เรื่องของคุณนะครับผม ผมล้อเล่น <laughs> ก็อาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้กับผมมากๆนะครับผมและคลิปเก่าๆก็สามารถคลิกบนหน้าจอที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ